ฮวงจุ้ยห้องน้ำที่ดีเป็นยังไง อยากรู้ไหมไปดูกันฮวงจุ้ยห้องน้ำที่ดีนะครับ ง่ายสุดเลยนะครับ ควรอย่างแรกว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วไม่ควรจะมีกระจก แต่เข้าใจแหละหลาย ๆ โครงการมักจะชอบทำแบบนั้น ถามว่าเสียไหมมันจะทำให้เราตกใจไงในหลักวิทยาศาสตร์เนาะแต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยเขาก็แค่ไม่อยากให้พลังงานมันสะท้อน เวลาถ้ามันมีการเก็บกักพลังงานเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าเขาบอกกันว่าห้องน้ำคือจุดเก็บกักทรัพย์ครับ และที่ดีนะครับ เข้าไปแล้วควรจะเป็นการก้าวลงไปนะฮะก็คือต่ำลงกว่าพื้นปกตินั่นเองนะฮะอันนี้จะช่วยให้เก็บกักทรัพย์ได้ดียิ่งขึ้น ไม่ควรจะมีธรณีประตูหรือมีภูเขาอยู่หน้าห้องน้ำนั่นเองนะครับ อันที่3นะครับนั่นก็คือการระบายอากาศในห้องน้ำหลายคนนะครับชอบเจอปัญหานี้เลยครับอย่างเช่นเวลาผมไปร้านอาหารเนี่ยผมเปิดไปปุ๊บกลิ่นอับมันตีเข้ามา เพราะว่ามันไม่มีอากาศถ่ายเท เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีช่องอากาศให้มันออกได้ ข้อสุดท้ายข้อ4นะครับให้เอาที่ดับกลิ่นหรือเครื่องปรับอากาศนะครับมาช่วยวางไว้ในห้องน้ำนะครับ จะช่วยทำให้กลิ่นของห้องน้ำดีขึ้นทำให้คุณอยากจะเข้ามาใช้มากขึ้นทำให้ใครไปใครมามาใช้ก็จะรู้สึกดีกับเราไปด้วย จะเรียกว่าได้ทรัพย์ได้ง่ายขึ้นนะครับ4เทคนิคนี้จะช่วยทำให้การเงินของคุณดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อคุณอาจจะไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับแต่ต้องลองพิสูจน์ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องฮวงจุ้ยดีๆกับอาจารย์แบงค์ฮวงจุ้ย One Minute แค่ปรับชีวิตก็เปลี่ยนลองปรับดูและห้องน้ำคุณจะนำเงินมาให้คุณอย่างไม่น่าเชื่อครับ